หรือใครอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษ ไม่มีนะ ครับ
ทำไมต้องมาเกี่ยวตัวตัวนั้นด้วย ตัวราหู
ตัวไหนเอา <laughs> เอาไม่ต้องมาเกี่ยวตัวเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้นะครับได้คำถามแล้วนะครับโยมแก้วมีไหม จิตใต้สำนึก เออจิตใต้สำนึกมาแล้วเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว จิตใต้สำนึกคือคือยังไงคืออะไร เอามันจะพลิกเผ็ดเลย ครับได้นะเดี๋ยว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 ลองดูว่าจิตใต้สำนึกมันอยู่ตรงไหนนะครับ มีอะไรไหมครับ แค่ไหน ครับครับฆราวาสต้องปฏิบัติแค่ไหน พระปฏิบัติแค่สึกครับ ปฏิบัติ ฆราวาสปฏิบัติแค่บวช ครับ ไม่พร้อมกันเอามาพร้อมกันความคิดกับ เราภาวนาอยู่แล้วก็มีความคิดเข้ามานะครับอ่าอ่ามีความคิดเข้ามาพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยมีทั้งความคิดแล้วก็ทั้งคำภาวนามาพร้อมกันเหมือนเราบริกรรมไม่มองน้อยยุบน้อยยุบมันยังคิดมาเชียร์ทำไมสักที ไม่เหนื่อยมั่ง <laughs> แบบนั้นไหม ไอ้บริกรรมก็บริกรรมอยู่ อ่าครับผม คือคือคือมีคนอยากถามหลายคนแต่ตอนเวลานอกเวลาเนี่ยจะถามแต่ว่าคำถามบางคำถามเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยอ้าวครับว่า จิตอะไรนะ จิตสำนึกครับเขียนเลยครับจิตสำนึกอ่า จิตสำนึกนะครับจิตสำนึกอยู่ชั้นสองครับถ้าจิตใต้สำนึกอยู่ชั้นหนึ่ง จิตไร้สำนึกไม่มีบ้านอยู่ครับ ครับ <laughs> จะปฏิบัติยังไงไม่เกิดแก่เจ็บ เดี๋ยวจะไปชนกันนู่นนะครับจะปฏิบัติแค่ไหน จิตสำนึกจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตไร้สำนึกครับ จิตสำนึกจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตไร้สำนึก นะครับ อย่างไรแค่ไหนอ่าโอเคมีอีกไหมครับ วิญญาณตายไหมวิญญาณตายไหมอาจารย์น้องแคทต้องมาตอบอาจารย์อาจารย์น้องแคทไปนั่งดูวิญญาณมันดับ ดับมันอย่างเร่งน้องแคทว่า ปันนั่นก็มีปันนู่นก็มี วิญญาณ ดับแล้วตายแล้วนะครับคนที่หาสองสองคำถามแล้วห้ามถามแล้วนะเดี๋ยวจะเยอะไปนะครับคนที่ยังไม่มีไหมครับ กรรมฐานเราทำอะไร ซื้อน้ำชาได้ไหม อ่ะครบแล้วนะ มีไหมไม่ต้องไหน เนื้อคู่อยู่ที่ไหน เวลามาปฏิบัติทำไมต้องปวดหัว นะครับ เวลาปฏิบัติทำไมต้องปวดหัว ไม่ปฏิบัติปวดไหม มาที่นี่ปวดเยอะเลยนะ มีใครปวดหัวมั้งครับเวลามาที่นี่ โอ้หลายคนนะไม่ถามอาจารย์ว่าปวด